ถ้าสวยขนาดนั้นนะเป็นผีกูก็เอาไอ้
ผีเหรอ
ก็แม่งเมาซะขนาดนั้นน่ะไม่ก็พูดพูดพูดไปเรื่อยแหละ เออ เออแล้วนี่มากมันหายหัวไปไหนมันวะก็มันนั่งกินเหล้าเพื่อนสินะเว้ย
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
อ้าวไอ้เอเราหมดแล้ว เออตายมากเลยเร็ว
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดี ไม่มีปัญหา
เอาเลยเอามึงอะไป
เกิดมาเป็นยินดี เออ สวัสดีครับ วันนี้ พระที่ผมส่งไปก็ทุกคนได้รับกันเกือบทั่วหน้าแล้วนะ เกือบทั่วหน้าแล้ว ยังขาดตกบกพร่องอยู่ไม่กี่คนนะบางทีมันตกสำรวจมันตกสำรวจนะครับ บางทีมันตกสำรวจ เดี๋ยวจะให้ดูของดีของหลวงพ่อประเทืองเนี่ย แล้วแล้วใครจะรู้ว่าผมตัวจริงตัวปลอม อ่าเอาไลฟ์กันสั้นๆนะไลฟ์กันสั้นๆพอ ผมผมบอกมา นะใครอยากได้เปล่าวะ หนังเสือพ่อของหลวงพ่อ อันนี้ก็ของพ่อนะเดี๋ยวผมบอกให้รู้ก่อนเนี่ยที่ผมใช้ติดติดตัวตลอดเนี่ย นี่ของหลวงพ่อประเทือง นี่ของพ่อของพ่อหนังเสือ
นะ ว่าอยู่ไหมจ๊ะ
นะ อันนี้อีก นี่ นี่ผมให้หลวงพ่อเขียนให้ผมให้ผมเขียนหลวงพ่อเขียนให้ผมเองเดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดู ครับ อ่ะสลับกล้องให้ดูเล่นๆนะครับ
อ้าวพี่ชี
นี่ฮะแผ่นยันหนังเสือแผ่นนี้เนี่ยจริงๆนะมันเป็นหนังของผมนะครับแล้วผมไปให้หลวงพ่อเนี่ย
อยู่จ้ะ
ลงให้ตอนนั้นนะ
ให้
นะหลวงพ่อเซ็นให้ด้วย
พี่เข้ามาก่อนสิ
อ่าเซ็นชื่อให้ด้วยนี่ รอพอเนี่ยหลวงพ่อประเทืองประเทือง นะหลวงพ่อประเทืองแล้วไอ้ไอ้ไอ้สีข้างบนนั้นผมเขียนเองชื่อเนี่ย ชื่อผมเขียนเองแล้วเทพประทานพร นี่ พ่อประเทืองข้างล่างอติกันโต
เป็นไร
นะครับ หนังสือมีใครอยากได้เปล่าเนี่ยไม่ใช่แบ่งนะพูดเล่น อันนี้หายากนะ นี่
ไอ้ชิน
นะครับ
เป็นของมึงเนี่ย
ให้ดูสนุกสนุกเนาะ ดูเล่นๆแล้วก็แผ่นนี้แผ่นที่ผม
แม่งกลบมึงเอง
พกติดตัวอยู่ประจำอยู่ที่กล้องอ่ะนะ
ไอ้มากมันหายหัวไปไหนมันวะ
นี่พ่อประเทือง
มันนั่งกินเหล้า
อีกหน่อยหลวงพ่อประเทืองจะดังขับฟ้านะคอยดูเลย นะอีกหน่อยจะดังนะฮะ
เราหมดแล้ว
นี่เหรียญออกวัดสุทัศน์ นั่ง
เหมือนเดิมเลยมึง
นั่งหัวเสือออกวัดสุทัศน์อันนี้เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะ ราคาไม่แพงแล้วครับพวกนี้ราคายังไม่แพง แต่ว่าผมเห็นว่ารูปแบบก็สวยดี
จริงอ่ะมึงก็จับมันปั้มทำ
รูปแบบสวยดีผมก็เลยเก็บเอาไว้อันไม่กี่ตังค์หรอก เป็นเนื้อเงินลงยาเนื้อนวะแต่ที่จะให้ดูไฮไลท์เนี่ยนี่ดูนี่ดีกว่าใครบอกมีหลวงพ่อประเทืองเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะ ผมมีมีหลวงพ่อประเทืองเนี่ยเป็นพันเป็นพันองค์ นะเหรียญรุ่นแรกนะ ไอ้มือนอกมือในเนี่ยผมมีเป็นผมมีหลายร้อยอ่ะ เหรียญใบตำลึงเนี่ยมีหลายร้อยลูกเหรียญโหหนุมานผมมีผมมีเป็นพันอ่ะ เอาสวัสดีก๊อฟ นายมีอะไรจะแบ่งผมเนี่ยเอาป่ะก๊อฟเนี่ยนะก๊อฟดูเลยอ่ะเนี่ยอ้าวนี่ น่ะพุทธขวักรุ่นแรกเนี่ยพุทธขวักเนี่ยเนี่ยมึงดูเนี่ยมึงดูเนี่ยก๊อฟ ดู ใครที่ว่ามีเยอะเนี่ย มาเจอผมหน่อยเลยมา พุทธขวักรุ่นแรกนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ยอุดเทียนชัยอุดเส้นเกษาเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยมีหลายมีเป็นร้อย เดิมๆเลยเนี่ย อืม อันนี้ไม่ได้ลงกุนะ แล้วก็มีแบบลงกุ นี่ เนี่ยรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะพุทธขวัก รุ่นแรกเป็นรูปหล่อรุ่นแรกพุทธขวักของหลวงพ่อยกลัง <laughs> ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะนะเล่าอะไรให้ฟังชุดนี้เนี่ยสมัยก่อนนะ ของของอ่า ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ของเฮียตีหน้าเฮียตีเฮียตีผู้เตยอ่ะเฮียตีผู้เตยอ่ะหลายคนอาจจะรู้จักนะนะ อาจจะรู้จักเฮียตีผู้เตยเนี่ยแกเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อมากๆคนหนึ่งน่าจะเป็นลูกศิษย์ก่อนผมหลายปีแหละ นะตอนนี้พระของหลวงพ่อเนี่ย มันอย่างนี้แหละครับพระหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนพระหลวงพ่อเนี่ยโดยว่าไว้ที่วัดมันจะโดนคนขโมย นะพระที่วัดแม่งแม่งหรือว่าคนในวัดมันชอบขโมยขโมยขโมยหลวงพ่อแกก็เลยไปฝากไว้ที่เฮียตีผู้เตยเนี่ย ค่อนข้างเยอะทั้งรูปหล่อทั้งหมดเนี่ยที่ผมไม่ดูตะกี้เนี่ย นะแล้วก็ฝากไว้ที่เฮียตีเฮียตีผู้เตยเนี่ยค่อนข้างเยอะ เยอะแล้วก็ยังมีเหรียญโอ้โหอีกเยอะมากอ่ะเยอะมากเป็นพันอ่ะเป็นพันอ่ะ จนมีวันหนึ่งอ่ะผมไม่รู้จักหรอกเฮียตีผู้เตยวันนั้นผมก็ไปหาหลวงพ่อตามปกติอยู่แล้ว จู่ๆวันนั้นเฮียตีแกก็เข้ามาผมรู้ผมรู้รู้จักชื่อแกวันนั้นเองนะ ว่าว่าแกชื่อเฮียตีผู้เตยเนี่ยแกก็เข้ามาผมก็อยู่นั้นอยู่กับอาจารย์ถึงอยู่กับพวกลูกลูกน้องผมหลายคนเพราะผมเวลาไปสักยันต์เนี่ย นะเสร็จแล้วก็จู่ๆเฮียตีผู้เตยแกก็ร้องไห้แกร้องไห้ไม่รู้แกยังอยู่ป่ะนะทุกวันนี้แกเปิดร้านอาหารอยู่ตรงไอ้ไอ้แถวผู้เตยอ่ะ แถวก่อนถึงไอ้ไอ้ไอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่แหละ แกก็นั่งร้องไห้แล้วแกก็บอกหลวงพ่อว่า ของหลวงพ่อที่ฝากผมไว้เนี่ยผมเอามาคืนหลวงพ่อนะ ด้วยสาเหตุที่ว่า พอดีเขามีปัญหาชีวิตครอบครัวกับ ครอบครัวเขา คล้ายๆว่าเหมือนว่าจะแยกทางหรือไงผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ นะแกก็เลยบอกว่า เอ่อ เท่าเท่าที่ผมรู้นะผมฟังฟัง แกก็เล่าให้ผมฟังแหละแกบอกว่าแกจะ แยกทางกับครอบครัว แต่นี้พระที่หลวงพ่อฝากไว้นะแกก็ไม่อยากจะเป็นภาระ นะแกก็เลยเอามาคืนหลวงพ่อ คือหลวงพ่อนี่เสร็จปุ๊บผมก็อยู่ตรงรอหน้าหลวงพ่อนั่นนะคุยคุย จะเอาไงดีก็เลยคุยกับเฮียตีคุยกับหลวงพ่อคุยคุยถึงบอกเอางี้พระทั้งหมดเนี่ยผมขอเหมาหมดเลย เนี่ยผมเอาผมเหมาหมดเลยเนี่ยหลวงพ่อจะเอาเท่าไหร่ให้หลวงพ่อว่ามานะหลวงพ่อก็ว่าว่าเท่าไหร่ โอ้เยอะมากนะเยอะเป็นพันเป็นพันเป็นทั้งรูปหล่อหมดเนี่ยอีกหลายหลายร้อยองค์เนี่ยรูปหล่อรุ่นแรกก็เหรียญรุ่นแรกแล้วอะไรมือนอกมือในเต็มเลยเหรียญใบตำลึงเหรียญอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะ นะ แต่ผมก็ถามว่า แล้วจะเอาไงดี เฮียตีก็บอกก็แล้วแต่เฮียก็แล้วกันเฮียจะยังไงก็ได้ผมก็เลยบอกคุยหลวงพ่อตรงๆหลวงพ่อผมตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังไม่ได้ดังเลย นะผมบอกหลวงพ่องี้ผมทำบุญหลวงพ่อทั้งหมดเนี่ยสี่หมื่นบาทแล้วกันในยุคนั้นนะยุคนั้นนะย้อนหลังไปปีสี่กว่านะ สี่กว่า ผมบอกผมเหมาผมทำบุญหลวงพ่อทั้งหมดสี่หมื่นแล้วกันเออหลวงพ่อบอกเอาเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยหลวงพ่อก็ให้ผมมาทั้งหมดนะสี่ สี่หมื่นบาทผมได้ครอบครองพระหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ ไม่ใช่แค่นี้นะอยู่อีกลังใหญ่ๆแต่ผมยกไม่ไหวตะกี้ผมจะยกออกมาแล้วจะแกะลังออกมาให้ดูมันยกไม่ไหวโอ้โหมันเยอะ นะมีเหรียญ แทบทุกรุ่นของหลวงพ่อนะอยู่ในนั้นนะนะแทบทุกรุ่นเลยอ่ะ นะทั้งเครื่องรางของขลังทั้งอะไรโอ้บานตะเกียงเลยถวายหลวงพ่อไปสี่หมื่นเพราะวัดจะอยู่ต่างจังหวัดหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเฮียตีก็เอามาคืนผมแกก็ดีใจก็บอกว่าเออบอกว่าผมก็เอาเงินทำบุญกับหลวงพ่อไปนะหลวงพ่อแกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนะเป็นที่มาของผมที่ว่าผมมีพระหลวงพ่อประเทืองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมจะบอกให้ฟังนะมีเยอะกว่าหลวงพ่อทบอีกนะวันหนึ่งหลวงพ่อประเทืองมาเมื่อไหร่นะคอยดูเดี๋ยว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 จะดังให้ดู <laughs> หลวงพ่อประเทืองเป็นพระเก่งนะครับผมบอกก่อนใครไม่รู้นะวันหนึ่งเนี่ยนะเหมือนเหมือนเกจิทุกองค์แหละครับเหมือนเกจิทุกองค์นะครับค่อยๆมานะสมัยก่อนนะตอนนี้หลวงพ่อเอียก็มาแบบสุดโต่งแล้วนะหลวงพ่อพรหมก็มาขนอนเหนือก็มากันคือมันมันได้รอบนะได้รอบเพราะว่าพอพระระดับแบบอย่างนั้นน่ะราคาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจับไม่ถึงจับไม่ถึงพระยุคใหม่ที่ก็จะขึ้นมาหลวงพ่อหลวงพ่อประเทืองนี่ไม่ใช่พระยุคใหม่นะท่านเกิดพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ ท่านเกิดสองสี่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ยท่านไม่ใช่พระยุคใหม่นะเออท่านเป็นพระยุคเก่านะนะยุคเก่าท่านดังมานานแล้วนะแต่เพียงแต่วัดท่านอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ลึก นะอยู่อยู่โอ้โหอำเภอศรีเทพถ้าไม่มีรถส่วนตัวเนี่ย เรียกว่าการจราจรโคตรลำบากว่างั้นเถอะนะ ดูแล้วกดเม้นคอมเมนต์อะไรได้นะคอมเมนต์ได้นะแสดงความคิดเห็นได้นะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเออวัดท่านอยู่ลึกมากถ้าวัดผมบอกแล้วถ้าวัดท่านอยู่ในพื้นที่ เอ่อไม่กันดารนะโอ้โหสบาย นะวัดรถเข้าวัดก็ไม่มีต้องมีรถส่วนตัวนะครับถ้าไปเนี่ยไปเนี่ยบางทีเขาผมเคยไปถามเขาบอกว่าวัดบางเอ่อบางทีมีรถแค่รอบเดียว นะสดหนองยางทอยนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะนั่งมวยสมัยก่อนนั่งมวยชื่อดังนะสดหนองยางทอย เดิมทีหลวงพ่อเนี่ยอยู่วัดหนองยางทอยแล้วท่านก็ย้ายจากวัดหนองยางทอยเนี่ยนะท่านก็มาสร้างวัดอีกวัดนึงคือวัดด่านเจริญชัยซึ่งห่างกันนะไม่กี่กิโล นะครับ ห่างกันไม่กี่กิโล นะแต่หลวงพ่อประเทืองเนี่ยท่านเก่งเก่งถ้าคนรู้จริงรู้จริงๆนะท่านเก่งมากๆนะท่านไม่ใช่ไม่ท่านไม่ได้พระธรรมดานะเออท่านมีวิชาคมค่อนข้างขลังนะประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านนะ ดีมานานแล้วแต่เพียงแต่วัดอยู่ไกลการจราจรลำบากนะการเข้าหาเนี่ยการการการที่ไปหาหลวงพ่อนะถ้าไม่ตั้งใจจริงๆเนี่ยโอ้โหยากขนาดผมมีรถนะตอนนั้นนะผมไปหาท่านครั้งแรกนะ ไปหาท่านครั้งแรกแม่งขับรถหลงทางอ่ะหลงทางโอ้โห ไปไปถึงหน้าถนนใหญ่จะต้องเข้าซอยเข้าถนน ลึกผ่านดงดงมันไล่ไล่ไล่มันไล่อะไรโอ้เข้าไปลึกมากอย่างลึกนะอย่างลึกเลยอ่ะเออท่านก็อยู่อยู่ท่านก็อยู่ของท่านได้คิดดูเลยขนาดท่านอยู่ไงนะเซียนพระถ้าเนี่ยยังไปสร้างพระให้ท่านเยอะแยะนะแบบขออนุญาตเอ่ยชื่อนะทางท่านภูลภูลศักดิ์พระสุนนท์น่ะนะชุมทางพระเครื่องสมัยก่อนอยู่สะพานควายเนี่ยนะยังไปทำพระให้ท่านแล้วก็ ไอ้ไอ้ที่อยู่วัดกระจับพินิจนะผมลืมชื่อแล้วนะแกแกเสียไปยังไม่รู้วัดวัดกระจับพินิจเดี๋ยวใครนึกได้ก็น่าจะนึกออก นะวัดอยู่วัดกระจับพินิจที่เปิดศูนย์พระเครื่องสมัยก่อนอยู่เปิดอยู่วงเวียนใหญ่อะนะกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปสร้างพระให้ท่านเยอะนะเจ๊มาลีเจ๊มาลีไอ้ไอ้ศูนย์พระเครื่องตรงศาลเจ้าแซ่ซิมอะไรพวกนั้นสมัยก่อนน่ะ ไปไปหาท่านแล้วก็เอาเอาของท่านมาจำหน่ายนะเอาของท่านมาจำหน่ายแต่ของของท่านเนี่ยสร้างไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่ามันอยู่วัดกันดาร นะครับอยู่วัดกันดารสร้างเยอะๆจะไปขายใครล่ะ นะขายใครขายไม่ได้ง่ายๆ นะ ท่านเป็นพระเก่งผมบอกเลยนะวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งท่านมาเมื่อไหร่เนี่ยนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะมาผมก็ได้ว่าไม่จำเป็นต้องต้องต้องขายหรือไม่ขายผมเก็บมาเนี่ยผมเก็บมาเป็นสิบปี นะเพียงแต่ถ้ามีโอกาสได้เผยแพร่เกียรติคุณของท่านนะ เออก็ จะดีนะจะดีผมผมอยากอยาก ตะกรุดผมมีนะผมมีแต่มันอยู่อีกลังหนึ่งเนี่ยอยู่ลังหนึ่งเนี่ยตะกรุดดอกนี้เนี่ยตะกรุดดอกนี้เนี่ย ผมให้หลวงพ่อเขียนให้ผมเองเลยนะเขียนให้กับมือเลยเนี่ยแล้วผมว่ามาถักเองเนี่ย ผมมีตะกรุดที่ท่านทำทำจำหน่ายเนี่ยตะกรุดสองชั้นสามชั้นเนี่ยมีเยอะ เนี่ยผมเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมเขียนไว้นานเนแล้วเนี่ยเนี่ย ตอนตอนไปขออนุญาตทำเหรียญคงทนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตะกรุดหลวงพ่อประเทืองอติกันโตตะกรุดดอนนี้เป็นตะกรุดที่ ข้าพเจ้าเนี่ยสมัยก่อนผมชื่อจรินแก้วมนกุลนะ ได้นำไปให้หลวงพ่อประเทืองจารด้วยมือของพ่อเองเมื่อวันที่ไปขออนุญาตสร้างเหรียญรุ่นคงทนเป็นลายไม้ลายมือจารของหลวงพ่อเมื่อ เมื่อต้นปีสองห้าสี่แปดอ่าสองห้าสี่แปดผมไปขอหลวงพ่อทำตอนนั้นแหละนะไปขอหลวงพ่อทำตอนนั้น นะตะกรุดท่านท่านเขียนให้ผมนะ อ่ะไปดูเนี่ยที่ผมมีรูปนั่นแหละที่ผมมีรูปเออขออนุญาตท่านสร้างเหรียญนั่นแหละนะที่ท่านจารตะกรุดให้เนี่ยก็คือตะกรุดดอกเนี่ย ลงในตะกรุดคงทนเนี่ยตะกรุดคงทน นะตะกรุดคงทนที่ที่ที่รูปรูปที่ผมลงไอ้งานปลุกเสกอะไรนั่นน่ะเนี่ยตะกรุดดอกเนี่ยท่านจารให้ผม นะแล้วผมก็เอามาถักเชือก นะแล้วมีตะกรุดร้อยแปดของท่านผมผมยังมีเยอะนะผมยังมีอีกเยอะเลย นะครับ วันหนึ่งนะคนจะรู้จักหลวงพ่อมากกว่านี้นะครับวันนี้ยังไม่ใช่แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสนะครับของดีเนี่ยนะผมบอกแล้วไฟสุมขอนนะไอ้ที่มาแรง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 อ่ะแม่งจอดไปละสนิทนะครับ อย่างนี้ครับไม่ขายไม่เป็นไรครับนะพุทธคุณเหลือล้ำนะครับเนี่ยไปอ่านประวัติได้นะครับไปอ่านไปไป search ดู Google ได้นะครับนี่ พุทธขวักรุ่นแรกนะสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จำนวนสร้างไม่ได้เยอะนะแต่ผมมีเยอะเพราะตอนนั้นผมทำบุญมานะผมทำบุญมานะ ก้นอุดเทียนชัยเนี่ยอุดเทียนชัยอุดเส้นเกษาเดี๋ยวแกะไม่ดูหน่อยวะ อุดทุกองค์ อืม นะ กระไหลทองเนี่ยกระไหลแบบนี้นะเนี่ยนะ ก้นอุดบางองค์อุดจะล้นเลย เนี่ย เนี่ยข้างหลังมียันนะโมพุทธายะนะแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ท่านทำพุทธกวักเพราะว่าหลวงพ่อทบท่านท่านทำพุทธกวักนะ ก็เลยเอามาเป็นต้นแบบนะครับต้นแบบอันนี้แบบลงกรุนะมีแบบลงกรุกับไม่ลงกรุนะครับนะ แล้วมันยังมีรุ่นสองด้วยนะรุ่นสอง องค์มันจะป้อมป้อมกว่า มันจะป้อมกว่า นะครับจริงครับที่จะพูดมาแล้วใช่ครับ วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมรับมาจากมือหลวงพ่อหลวงพ่อให้ผมฟรีๆเนี่ยตรงเนี้ย ล็อกเก็ตเนี่ย หลวงพ่อให้ผมมาเยอะแยะพระเออพูดแล้วมา ผมเนี่ยผมมีเหรียญคง คมเพชรของหลวงพ่อเนี่ยเหรียญรุ่นคมเพชรเนี่ยผมมีทองแดงอยู่เนี่ย สามร้อยอันนะน่าจะสามร้อยอันมีใครเอาไหมมาผมขายเท่าทุนเลยอันละสามร้อยเอาไหม เออบอกก่อนเลยผมรับมาจากมือหลวงพ่อเลยนะ อันละสามร้อยใครเอามามาเหมาไปเลยไหม เหรียญคมเพชรเนี่ยอยู่ในลังเนี่ยอยู่ในลัง นะเหรียญคมเพชร ครับผม ใครอยากได้บอกนะอ่ะดิวสวัสดี ใครอยากได้เหรียญคมเพชรบอกผมนะผมอยู่สามร้อยอันเหมาไปเลยอันนึงสามร้อย นะเช่ามาจากที่วัดเท่าเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นน่ะ นะไม่เอาไม่เอากำไร นะครับไม่เอากำไร นะ เอาเหรอพบหนองหนองแขวะเอาใช่ไหม สามร้อยอันถ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนะน่าจะถึงสามร้อยอันนะตอนนั้นผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแกะกล่องเดี๋ยวคุณคุณชื่ออะไรลองลองลอง inbox มาให้ผมหน่อยได้ไหม inbox มาให้ผมหน่อย เออ นะต้องต้องเหมาไปเลยนะผมไม่ขายแยกนะผมไม่ขายผมไม่ขายแยกนะ แต่ต้องต้องต้องบอกก่อนแต่ว่าน่าจะสามร้อยอันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวถ้าใครใคร inbox มาเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะดูว่า ถ้าผมขายสามร้อยแต่ถ้าแยกขายนะอันนึงต้องหกร้อยนะเอออันละหกร้อย ผมเอาแค่นั้นก็พอทองแดงรับมาจากมือหลวงพ่อเลย อ่าเหรียญคมเพชรผมเอาหกร้อยพอ ครับ เคยเช่าสองพันกว่าอ๋อเดี๋ยวนะใครนะ พุทธกวักเคยเช่าสองพันกว่าเลยเหรอ ปีสามเจ็ดสามแปดเคยเช่าสองพันกว่าถือว่าแพงในยุคนั้นแต่หายากใช่ครับมันไม่มันไม่มีแล้วมีมันมีคนหนึ่งไม่มีคนหนึ่งไม่กี่องค์เท่านั้นแหละอันนี้ผมไปได้มาที่ผมเล่าเลยเฮียตีพุเตยแกหลวงพ่อฝากเขาไว้แล้วแกเอาวันนั้นแกมาคืน นะแกมาคืนบอกแกจะเลิกเพราะหลวงพ่อฝากแกแกไม่ได้เช่าหลวงพ่อแกมาคืนผมก็เลยขอเช่าหลวงพ่อมามาหมดเลยแหละวันนั้นน่ะเออ นะคมเพชรเนี่ย มาคมเพชรเหรียญละหกร้อยนะคมเพชรเหรียญละหกร้อยเอางี้ดีกว่า ผมรับผมสาบานได้นะครับผมรับมาจากมือหลวงพ่อประเทืองร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหรียญรุ่นคมเพชรแต่มันไม่ใช่เหรียญที่ผมสร้างนะเหรียญที่ผมสร้างผมจะขายแพงแต่เหรียญคมเพชรของคนอื่นสร้างนะมันอาจจะมีราคาดีกว่านี้ก็ได้นะไม่แน่นะ อาจจะมีราคาดีกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าเหรียญละหกร้อยเนี่ยอ่ะ ผมแบ่งแบ่งแบ่งให้คนนึงห้าเหรียญสิบเหรียญมาเอาไปเลยดีกว่าเออมานะใครเอาเดี๋ยว inbox มาหาผมนะเหรียญคมเพชรนะ นะคมเพชรแต่ว่าโอ้โหมันหกร้อยแม่งกูเก็บมาตั้งตั้งแต่ปีสี่สี่อะไรวะเนี่ยสี่แปด สี่แปดคุ้มเปล่าวะเนี่ย แม่งหกร้อย ปีสี่แปดคุ้มเปล่าวะลงทุนไปตั้งเป็นแสน หกร้อยนี่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูผมดูยอดก่อนนะผมดูยอดก่อน นี่ผมยังมีปิดตารุ่นแรกของหลวงพ่อประเทืองนะเป็นเนื้อผงนะแบบปิดปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะเนี่ย นะปิดตาจัมโบ้นะผมมีอีกสามร้อยองค์นะปิดตาจัมโบ้มีอยู่นอนกล่องเลยอ่ะนอนกล่องเลยอ่ะ ปิดตาปิดตาจัมโบ้ถ้ามีโอกาสเก็บไว้นะครับเก็บไว้วันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งคุณจะรู้นะคุณจะรู้ว่า คุณค่าของพ่อประเทืองเนี่ยวันตอนเนี้ยเหรียญเอ่อคงทนกับเหรียญหนุมานน่ะราคามันไหลไปแล้วนะครับมันไหลไปแล้วอันนึงอันนึงเนี่ยสองพันละเขาแย่งกันซื้อไตหาตอนนี้เนี่ย นะครับที่เหรียญผมแพงผมขายแพงเพราะว่าผมนำไปปลุกเสกอย่างดีแต่แต่เหรียญที่เจ้าของสร้างเขาอาจจะปลุกเสกอย่างดีก็ได้นะอันนี้ต้องบอกเราต้องบอกก่อน นะเขาอาจจะปลุกเสกอย่างดีก็ได้ไม่ใช่ว่าเราบอกของของเขาไม่ดีนะ เออเรารับมาจากมือหลวงพ่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะผมเหรียญละหกร้อยนะหกร้อย นะเหรียญละหกร้อยบาทนะครับเหรียญละหกหกร้อยบาท นะครับอืม นะตกลงขายขายดีกว่านะไม่ต้องไปเหมาอ่ะเดี๋ยวเผื่อผมเก็บไว้มั่งก็ดีนะถ้ามีถึงร้อยเหรียญมีถึงร้อยเหรียญผมจะเอามาให้นะถ้าไม่ถึงขี้เกียจแกะนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม เนี่ยผมบอกให้ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคุณรอรอรอแป๊บนึงนะ ผมนะขี้เกียจแกะเนี่ยผมนำไปปลุกเสกอีกตั้งกี่ครั้งเนี่ย ตะกี้ผมยกออกมาแล้วผมก็ยกเข้าไปเก็บเหมือนเดิม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถ้าทนได้ก็ทนทนทนดูแป๊บนึง อืม ตะกี้แต่ผมยกออกไปแล้วด้วย เนี่ยผมยกออกมาแล้วด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช่ป่าวะ อ่ะเดี๋ยวคุณรอรอผมแป๊บนึงนะ ถ้าหลุดก็เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ เออ ปิดตา เนี่ยมันมันยกยากนะบอกก่อน เนี่ยเห็นปะ ปิดตารุ่นหนึ่งหลวงพ่อประเทืองนะ คุณดูเลยนะผมนำไปปลุกเสกนะผมสายสิญจน์ยังผูกอยู่อยู่เลยปลุกเสกหลายสิบครั้งเนี่ย สายสิญจน์ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ให้คมเพชรมาไหนวะ เดี๋ยวนะสักครู่นะ ยกแล้วเหนื่อยที่ผงเลยตะกี้ยกไปรอบนึงแล้ว ใช่ยงนี้ป่ะสักครู่นะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้เปล่าผมก็ขออนุญาตหน่อย ยกที อ่ะเจอ นี่ดูนะนี่ เหรียญรุ่นคมเพชรนะคมเพชร นะเดี๋ยวผมผมลองยกขึ้นมาดูเลยอีกทีนึง จะยกไหวเปล่า เดี๋ยวแกะให้ดูเลยก็ได้ ถ้ายังอยู่ยังอยู่ดูกันนะ เออ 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 เดี๋ยวตามมา ตามมา เดี๋ยวแกะให้ดูเลย สักครู่นะครับ ถ้าถึง เดี๋ยวเราหกร้อย ไม่ได้ว่านั่นนะ เดี๋ยว โคตรเหนื่อยเลยวะ คนบ้าพระกันอย่างนี้แหละ อ่า สักครู่นะครับ อืม นี่นะครับ เหรียญรุ่นคมเพชร หลวงพ่อประเทืองนะ วัดด่านเจริญชัยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแป๊บเดียว นี่มีดไม่เป็นไรแมวเดี๋ยวเฉือก็เก็บขึ้น แป๊บนึงนะครับ เก็บมาตั้งแต่ ไม่เคยแกะเลย อืม ขายอย่างนี้ดีกว่า วันหนึ่งแพงขึ้นมาเราจะรู้ เอ๊ะ โอ้ หลายชั้นเหลือเกิน สักครู่นะครับ จะมีอะไรอยู่ในนี้มั่ง นี่นะ ยังแกะไม่ออกเลย แป๊บนึงนะครับ อ๋อ แกะไม่ออกนะ ถึงสามร้อยบาทอยู่ไม่ไม่รู้เลย โอ้มันมีหลายอย่างเลยว่ะอยู่ในนี้เฮ้ย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง โอ้ไม่เคยแกะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ของพ่อประเทืองนะ เออเผื่อมีตะกงตะกรุดอยู่ในนี้ นี่ลูกอม เดี๋ยว ไม่เคยแกะ พระย่อยๆของพ่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมีไม่ถึงเว้ยน่าจะมีแค่ร้อยอันเองมั้ง โอ้แกะแล้ว อ๋อนี่มันมีมีมีหลายหลายหลวงพ่ออยู่ในนี้ อือ อยู่เปล่าวะ ไอ้ผมเขียนคมเพชรของอะไรหรือจะไม่อยู่แล้ว ตายหา อยู่ในนี้ป่ะไม่รู้ เนี่ย อะไรไม่รู้ใส่ไว้อีกอะไรเขะขะไปหมด พระย่อยๆบางทีแต่ไม่ไม่ไม่มีพระกฐินนะ อืมไม่รื้อมาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง อยู่ป่ะไม่รู้ อ่านี่นี่อยู่ข้างล่างจะไม่ถึงสามร้อยอะมั้ง นี่ นี่เหรียญคมเพชรเนี่ย นั่นเหรียญคมเพชร เดี๋ยวแกะให้ดูเลย โอ้ซีนเอาไว้อีก คนน่าจะรู้นะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง